อาหารเสริมที่ช่วยทำให้ผิวขาวค่ะ สาวๆ สมัยนี้ก็อยากจะมีผิวขาวสวยเนียนกระชับใช่ไหมคะ แล้วก็ชอบไปฉีดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นฉีดพวกวิตามิน gluta อะไรต่างๆ นานา ซึ่งมันก็มีข้อดีเพราะว่ามันเห็นผลไว แต่ข้อเสียเนี่ยมันก็อันตราย เมื่อไหร่ที่มันเข้าไปในร่างกายเราโดยกระแสเลือดมันก็ดูจะรุนแรง ฉะนั้นวิธีหนึ่งที่เราควรจะเลือกแล้วก็ปลอดภัยก็คือการทานอาหารเสริมค่ะ ซึ่งอาหารเสริมที่ดีและปลอดภัยนะคะ ก็ควรที่จะเป็นอาหารเสริมที่มาจากสารสกัดธรรมชาตินะคะ แล้วก็มี paper มีงานวิจัยต่างๆ ที่รับรองแล้วว่าปลอดภัยใช้แล้วได้ผลจริงในโดสในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ได้แก่พวก collagen gluta ไทโอน pine bark extract วิตามินซี วิตามิน บี สาม วิตามิน บี ห้า คือเยอะแยะเลยสำหรับสาวๆ ที่ชอบที่จะดูแลตัวเองก็ลองไปหาอาหารเสริมที่เหมาะกับความต้องการที่ตัวเองอยากได้ และสำหรับสาวๆ ที่ต้องการที่จะมีธุรกิจเป็นของตนเองนะคะ พี่ป้อก็แนะนำเลยค่ะ การทำธุรกิจอาหารเสริมนะคะก็ไปได้ดีนะคะ ไปได้รุ่งเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ ในตอนต่อๆไปค่ะ วันนี้พี่ป้อไปก่อน บ๊ายบาย